ดา จัดกระเป๋าไปอเมริกากันจ้า กระเป๋าเดินทางในทริปนี้นะคะ จาก TPARTNER ค่ะนาใช้เป็นรุ่น Sport Max นะคะ สีดำ คือมันดูแข็งแรงถึกทน ทนการกระแทกได้ดีมาก ล้อหมุนลื่น300 what 360 องศา ที่สำคัญเป็นล้อคู่นะคะดังนั้นมันจะสามารถแบบเนี้ยโยกไปได้ทุกจุด ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางรุ่นก่อนๆเนี่ยบางทีมันต้องแบบตรงอย่างเดียว จะเลี้ยวมันจะเลี้ยวยาก แต่เนี้ย นี่นี่หล่นก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เห็นไหม มันทนมากลองกระโดดว่ะ
พี่
นัด
นะแต่เขาเคลมว่าแข็งแรงทนทาน
พี่นัท
ไม่บุบเลย
สนุกละ อุ้ย อันนี้โดดจริงแล้วนะ
เดี๋ยวเลยนะข้างไป อุ้ย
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 เฮ้ย
พี่นามันไม่ใช่สไลเดอร์
สนุกอ่ะนะจังหวะซิปมา นี่นะ คือซิปลื่นแบบมากเอาจริงไหมเป็นครั้งแรกเลยที่จัดกระเป๋าแล้วแบบที่เหลือเพราะอะไรรู้ไหมคะยังเหลือที่ตรงนี้อีก ฝั่ง Sport Max แต่ถ้าว่าตรงนี้แบบจบแค่ตรงนี้แล้ว10 วันแล้วเป็น10 วันกระเทยที่แต่งตัวตุ้ม ใครที่บอกว่าจะมีเดินทางไปต่างประเทศแล้วแบบต้องการจุเยอะๆนะแนะนำรุ่น Sport Max นะคะนี่อันนี้เราก็ใส่เป็นกระเป๋าเครื่องอาบน้ำนะคะจะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางนะคะแล้วก็นี่กระเป๋าใส่วิกอีดปิดแพ็คแพ็คไปละทุกอย่างมันเป็นสัดส่วนมากเลยแล้วซิปอะน่ะเป๊ะจะแล้วปึ๊บแล้วจะบอกว่าความปลอดภัยเขามีจุดที่สามารถล็อกแล้วก็ใส่รหัสได้ด้วยนะคะระบบล็อก TSA ตามมาตรฐานสากลตั้งล็อกรหัสผ่าน3หลักเรียกว่าปลอดภัยมากและที่เราชอบมากมุมนี้เขาเสริมมุมอลูมิเนียมค่ะจึงทำให้กันกระแทกได้ดีแบบมากๆแต่ไม่ต้องกลัวเข็นยากนะคะเพราะอย่างที่เราย้ำแบบว่านี่บริเวณนี้เขาจะมีล้อ5จุดด้วยกันจึงทำให้ตรงนี้เขาจะเสริมรับน้ำหนักเพิ่มมาด้วยแล้วล้อเขานะคะเป็น4ล้อคู่สปริงระบบกันสะเทือนแล้วดูดิตัวเนี้ย
แล้วก็อีกอย่างเวลาที่แบบอันเนี้ยเราสามารถล็อกล้อไว้ได้ด้วยนะเพื่อไม่ให้มันแบบไหล
ฮะทีเราไม่อยากเคลื่อนไหวแค่นี้ ล็อกแล้วเธอเขามีนี่ค่ะ ตัวเก่าเหรอจ๊ะฉันมีที่ครอบมาให้เลยค่ะอันนี้แถมฟรีเลยนะคะพร้อมเดินทางแล้วบาย
เอากระเป๋าเข็นดีๆนะลูก
โอ้ยไม่ต้อง
จ้าจ้าเดินทางดีๆลูก
ไปแล้ว ไปแล้วเราไม่ได้เข็นง่ายแค่พื้นลื่นนะคะพื้นหินหน้าบ้านแบบนี้ก็เข็นง่าย ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย